แหมวันนี้มากันเยอะจังเลยนะคะ โอเค งั้นก็ สวัสดีนักเรียนแล้วก็อาจารย์ทุกคน จริงๆวันนี้เนี่ยควรจะเป็นวันที่เรียนกันตามปกติ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งก่อนเนี่ย ที่ มันไม่ควรที่จะมีเรื่องอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่มันดันมีนักเรียน กลุ่มใหญ่ ลุกล้ำเข้ามาภายในอาคาร ที่สำคัญ <coughs> แล้วก็ ก่อกวนความวุ่นวายระหว่างการประชุมของสภา ฉันในฐานะผอ.ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่เฉยๆไม่ได้ แต่ว่า ฉัน ในฐานะที่เคยให้คำสัญญาว่าจะลดเบาความกดดันให้แก่พวกนักเรียนและอยู่กันอย่างสงบสบายแต่ตอนนี้พวกแกกลับพังมันยับ ดูซิว่าพวกเธอจะรับผลที่ตามมาได้หรือเปล่านักเรียนที่รัก วันนี้ฉันเรียกพวกเธอมาเพื่อที่จะมา แนะนำสมาชิกใหม่ให้รู้จัก อาจารย์มาแนะนำตัวได้เลยนะครับยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีนะนักเรียนทุกคนอาจารย์ชื่ออาจารย์โนโซมิริวโตะก็เป็นน้องชายของอาจารย์นานามินะอาจารย์สอนวิชาทำอาหารนะเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ไฮซันยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ เอาล่ะรู้จักคนใหม่กันไปแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องถามนะว่า คนเก่าหายไปไหน เพราะน่าจะเห็นพฤติกรรมกันแล้ว งั้นก็ ลำดับต่อไป นักเรียนแสนดีที่คุ้นเคย ขึ้นมาแนะนำตัวซะ
มาครับ ไงเจ้าพวกขยะอย่างที่เห็นฉันก็จะพาคนใหม่หลังจากนี้ใครทำผิดกฎแล้วก็ ฉันจะทำให้พวกแกเป็นขยะซะยิ่งกว่าขยะซะอีกระวังไว้ล่ะ ปัง
โอ้ นั่นแหละนะ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรับให้ได้ เพราะพวกเธอบังคับให้เหตุการณ์มันไวขึ้นนะ งั้น <laughs> เพื่อเป็นการรับน้อง ฉันจะยกให้นายหนึ่งคนละกันนะ ดีฟ
จริงเหรอ
ใช
ก็
่
คนไหนดีนะ
ผมมีเรื่องจะพูดนะ
อะไร
เป็นคุณเองไม่ใช่เหรอครับ ที่ทำให้เรื่องมันบานปลายขึ้นมา ฮะ
บานปลายเหรอ เอาล่ะดีฟ ก่อนที่เราจะมาทะเลาะกัน นายกินให้อิ่มก่อนดีกว่านะ ฉันว่า น่าจะอีกนานเลย
เล็งคนหนึ่งไว้อะ
หรอ
อืม
ก็วิ่งไปเลยสิ
ขอคนนี้
เอาเลยอยากได้คนไหนน่ะ
เอ๊ะ
โอ้โหชื่อมีดไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ปัด
เดี๋ยว
คนนี้
มีดเอามาจากไหนไม่รู้
ช่างมันช่างมัน คือดีฟค่อนข้างที่จะมีพฤติกรรมที่แปลกอะนะ
ถ้าอยากลดไปหนึ่งชิ้น
อืม อร่อยไหมเอ่ย
อร่อยแต่ ขยะก็คือขยะ
เอาละเรามาต่อกันที่ เมื่อกี้นี้นายพูดว่าอะไรนะเบล
เป็นคุณไม่ใช่เหรอครับที่ทำให้เรื่องมันบานปลายถึงขั้นขนาดนี้เนี่ย ฮะ
ฉันเหรอ ฉันเนี่ยนะ งั้นเรามาฟังอะไรกันหน่อยไหมล่ะ
อาจจะ
เบลโนบู อะไรนะ ดูหมิ่นชนชั้นสูง แล้วก็โดนจับขังคุก แล้วก็ถูกส่งมาที่นี่
ใช่
ก็นะ <coughs> วิน โดนคนในครอบครัวผลักไสไล่ส่งมาอ๋ออย่างนี้นี่เอง ใครอีกดีนะ เซเท ในจดหมายเขียนว่าอะไรนะ เป็นขยะ ในบ้าน หรือว่าในสังคมล่ะ ใช่ไหม
เออ ทุกอย่าง
นั่นน่ะสิ <coughs> ใครอีกนะ เอ๊ะ ไอซาวะเหรอ นักเรียนหมอที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน แต่ว่า ประวัติของนายเนี่ยนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกสามัญชนที่อยู่ดีๆก็ถูกส่งมาเฉยเลย ไอล่า คนนี้ไม่ต้องพูดถึง ยายนี่มันก็แค่คนไร้พลัง ไม่มีอะไรดีสักอย่าง บิ๊กซี <laughs> ไม่พูดแล้วกันนะ เต้ก็ตามนั้น แล้วก็คนสุดท้าย เอ๊ะใครนะ หน้าตาคุ้นๆแฮะ เดินออกมาหน่อยสิ ว่าแต่พี่น้องของเธอหายไปไหนหมดแล้วล่ะหืมว่าไง
ถ้าถามว่าพี่น้องหายไปไหนหมดแล้วก็น่าจะเป็นฝีมือผอนะคะที่หายไปน่ะ
โสเพณีหรือเปล่านะ แล้วก็คนสุดท้าย สัมผัสสุดท้ายเหรอเอ้ยช่างน่าเศร้าจริงๆเลยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายน่ะ แต่การที่ถูกส่งตัวมาที่นี่ ก็ถือว่าเป็นบุญละมั้ง ใช่ไหม
ตั้งใจจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย
นี่นะเหรอผู้คนที่อยากจะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น น่าขำ
แหมวีรกรรมของแต่ละคนเนี่ย เยอะกันจริงๆเลยนะคะ
ก็นั่นแหละนะ แต่ละคน แล้วนายยังจะบอกว่าฉันเป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้นตั้งแต่แรกกันเหรอ แล้วพวกนายทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ล่ะ หรือทำไมถึงเกิดมาอยู่ตรงนี้ล่ะหืม
คุณชิงนาฬิกาผมไปทำไมครับคุณผอ
นาฬิกา นาฬิกาก็เหรอ อ๋อ หมายถึงอันนี้อะนะ
อืมโอ้
มันเป็นของที่ฉันควรจะได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ผู้ชายโสโครกคนนั้นมันกลับเอาไป แกรู้ไหมว่าฉันต้องหามันมานานแค่ไหนหืม
คุณนี่มันหยาบคายเหมือนพี่คุณเลยนะ อืมชื่ออะไรนะลาทีเลียหรือเปล่า
ล่ะ ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว นักเรียนแต้จากอีเคอร์นี่เอง คนเดียวที่รอดจากมือฉันไปได้ อืม
แม่ไม่คิดว่าจะมาเลยแฮะ ก็ว่าอยู่หน้าคุ้นๆในที่สุดก็โผล่ตัวมาสักทีนะไหนเต้
ก็ว่าอยู่ทำไมกลิ่นมันถึงคุ้นๆนะหายไปเอวีวัน
ไหนๆเราก็เจอกันแล้ว ทำไมไม่มาคุยแบบเปิดอกกันล่ะ นักเรียนเต้
ใครคือเต้
หืม
ฮะใครเรียกผม
ไม่น่าใช่นะ แบบนี้ อ๋อ เออ คนที่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
ตลกอะไรกันนะฮะ
เต้ คืองี้นะ
นี่แหละ
นาฬิกาของนายน่ะ
อ่า
ได้มาจากคนที่ชื่อว่า กาโมใช่ไหม
ใช่ครับทำไมล่ะ
นายรู้ไหมว่านาฬิกาพวกนี้มันควรจะเป็นของที่พวกฉันได้มา นาฬิกามันมีอยู่แค่5ชิ้น พวกฉันควรจะได้มา5ชิ้น แต่พวกฉันกลับได้มันมาแค่3ชิ้น ส่วนอีก2ชิ้นมันไปตกอยู่ที่พวกแก
ทำไงได้ล่ะพวกคุณรักษากันไม่ดีเองหรือเปล่า
แล้วแกมีจุดประสงค์มาที่นี่เพื่ออะไรล่ะ
อ๋อ ก็ ไอ้พวกหมาตัวไหนล่ะที่เอาเพื่อนฉันไปทีละคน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 
<laughs> อ๋อ หมายถึง เบลหัวสีแดงนั่นน่ะนะ
เออ
อ๋อ พวกเสียเพื่อน มาแก้แค้น โอ้ย นี่ ถามจริงเหอะ ยังจะจมอยู่กับอดีตอีกเหรอ นี่ลงทุนขนาดที่ว่า เอานาฬิกาข้ามมิติมาเพื่อจะมาฆ่าฉันเนี่ยนะ
ก็ถูก
แม่ รักเพื่อนขนาดนั้นเลยนะ <laughs> ก็นะ ก็ทำได้แค่จมอยู่กับอดีตนั่นนะ น่าสมเพช
ก็นั่นน่ะสิ
ก็ใช่ คนที่หักหลังผมก็คงไม่รู้หรอก
เอาจริงๆนะ ฉันคิดว่าพวกนายมีฝีมือกันมากเลย แต่ก็ ทำให้ฉันยังชุบเจ้าพวกนี้ขึ้นมาได้ อืม นาตาเซีย ตกหลุมไปเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็เย็นๆดีนะคะใต้ดินนั่นน่ะ
ส่วนเซล่านะ จะว่ายังไงดีล่ะ แฟนของเพื่อนนายหรือเปล่า เขาก็ยังทำงานอยู่นะ จะว่าไป แล้วก็ใครอีกนะ แมว อ๋อ แมวที่พวกนายหย่อน Nether Star ลงไปในน้ำอ่ะนะ ใครอีกนะ ใครอีกนะ มีใครอีกนะ ลืมแล้ว อืมนาตาเซีย แมว มิกกี้ เซล่า มันมีอีกไหมอ่ะ
ครีมหรือเปล่า
โอ้ใช่ คิม คิมก็ยังอยู่นะ เอาจริง คิมที่วันนั้นทักทายนายแล้วก็ทำให้ เบลสะดุดล้มแล้วก็ตายต่อหน้านายไงล่ะ
แหมเชื่อใจคนง่ายจังนะ ครีมก็เป็นคนนี่เป็นคนเก่งซะด้วยสิ
อืม ไม่เข้าใจเลยจริง
ใช่ใช่จริงด้วย
ๆนี่เอง แก้วหัวสาหร่ายนั้นพูดถึงอะไรเหรอ
บอกเขาไปสิ
แล้วก็ไม่รู้นะ
ไร้มารยาทจังเลยนะ
นายไม่เล่าเรื่องของนายให้เขาฟังล่ะหืม
เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะเรื่องนี้
เดี๋ยวค่อยคุยกันเหรอ
ฉันมีอะไรอย่างที่บอก
แต่ว่าดูเพื่อนนายจะสงสัยมากเลยนะ
จะมีสิทธิ์ได้คุยกันหรือเปล่านะ
เอ๊ะ
ฟังเลยดีกว่ามั้ง
ครั้งหน้าจะมีโอกาสได้คุยกันหรือเปล่านะ พาลงซายะคิดว่าครั้งหน้าจะมีให้หรือเปล่าครับ
ถ้าผอพูดอย่างนี้ผมว่าไม่น่ามีแล้วนะครับ
<laughs> แหมหมาน้อยของฉันนี่ก็น่ารักจริงๆ ใช่ไหมครับอาจารย์เมเบล คิดว่าครั้งหน้าจะมีให้นักเรียนหรือเปล่านะ นั่นแหละ ตามนั้นอาจารย์ไม่พูดอะไรเลยอะ อาจารย์ผมเศร้านะ เอาจริงผมเศร้า แต่ก็นะ ไหนๆก็ดูแล้วว่าเป็นเต้น่ะ ครั้งที่แล้วชกต่อยกับพาลงซายะไปใช่ไหม แต่โชคดีนะว่าที่เขาไม่ได้ฆ่า แต่คราวนี้ฉันจะฆ่านายทิ้งตรงนี้เลยก็ได้นะ เอาล่ะมีใครอยากกินยำเนื้อเอ็นไก่ไหม
ก็น่าสนเดี๋ยวผมทำให้เองมา เนื้อมนุษย์ไม่น่าอร่อยนะ
<laughs> เชิญเลยครับ ใครอยากกินก็วิ่งมาได้เลยนะ
ขอผ่านแล้วกันนะเพราะฉันอยากกินผัก
ทำให้หมากินก็ได้นะผมว่า น่าจะชอบ
นั่นน่ะสิครับ แต่ว่าอาจารย์ไทสัน เอ้ยอาจารย์ครับ
อ้อแต่ผมลืมนะสิผมไม่รับเนื้อสัตว์นี่นะ
อ๋อ แต่ผมลืมนะสิอาจารย์ เอ้ย ยังไงดีนะ คุณอา ของนักเรียนไซเลน
ทำไมล่ะครับก็มันเรื่องเก่าไปแล้วผมไม่ได้ติดอะไรแล้วนะ
งั้นเหรอครับ งั้นก็ดีนะ แต่ว่าผมได้ข่าวว่าคุณไปคุยอะไรกันมาแต่ว่าช่างมันเถอะ ผมไม่สนหรอก ยังไงซะพวกคุณก็ต้องตายกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะอนุโลมให้อีกสักวันหนึ่งแล้วกัน ดีไหมนะ แต่ว่าหลังจากนี้พวกเราจะใช้ระบบการสอนเดิมนะครับ เข้าใจไหมครับอาจารย์ออก้า
แน่นอนอยู่
เดี๋ยววันนี้ตารางจะเป็นตารางพิเศษนะครับ วันนี้ให้ภารโรงซายะกับอาจารย์ออก้าสอนนักเรียน ไม่ว่าจะสอนหลักสูตรไหนก็ขอให้คุณสอน ตามนั้นนะครับ นักเรียนเต้
เฮ้ยเหมือนพี่จริงๆเลย
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้นี้ฉันได้ยินเสียงใครครับมา ไม่ใช่แกใช่ไหม
ไม่ใช่นะแครอทหรือเปล่า
ผมครับเต้อะเต้ มีเต้สองคน
อะ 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 อ๋อฉันลืมไปเลย
ไม่ไปดูบรรยากาศเอาซะเลยนะ
อ้อว่าใช่
เต้
เลโต อืม อาวุธนั่นน่ะ อยู่ไหนแล้วล่ะ
ทำไมเหรอ อืม ไม่รู้สินะ ทำไมล่ะครับ หรือว่ามันทำให้นึกถึง ใครบางคน
ไม่มีอะไร
ฉันเรียกของได้ไหมเนี่ย
ฉันแค่นึกถึงเทพที่ชื่อว่า อะไรนะ ฉันไม่กล้าพูดชื่อเขาอะสิ ถ้านายพูดชื่อได้ก็พูดให้ฉันฟังหน่อยสิ
ทำไมไม่กล้าพูดล่ะครับ กลัวโดนอะไรหรือไง
ไม่ได้กลัวสักหน่อย เอาละงั้นก็วันนี้มันเกิดความวุ่นวายกันพอแล้ว ถือว่าวันนี้สรุปแล้วกันนะว่าดีฟกลายมาเป็นสภาคนใหม่ที่จะคอยดูแลพวกนายระหว่างการ เรียนการสอน และวันนี้พวกนายจะต้องเรียนรวมกันสักหน่อย
ยังจะเรียกว่าเรียนอีกแล้วเนี่ย
เอ้า แล้วถ้าไม่เรียนนายจะทำอะไรล่ะ ในเมื่อที่นี่มันคือโรงเรียน
ของโรงเรียน
<laughs> มันคืองานของฉันนะ
ไม่ใช่คำว่าโรงเรียนไม่ดีเลยนะ
นายจะไม่ให้ฉันทำงานได้ยังไง อืม ดิฟ นายเคยกิน เนื้อหมาไหม
เนื้อหมาเหรอ คิดว่าเนื้อหมาน่าจะอร่อยกับเนื้อพวกขยะนี่ก็
มีหมาตัวสีเทาอยู่ข้างหน้านายน่ะ
อีถ้าเป็นหมาตัวนี้ไม่เอาอะขยะชัดๆเลย
จริงเหรอ โอ๊ยตายแล้ว
อุ้ยน่าสงสารจัง แหม
เฮ้ย น่าเสียดายนะที่ว่านักเรียนเลิฟลี่เนี่ยถูกดีฟเลือกซะงั้น รักษาก็รักษาไม่ได้แล้ว ฝากเอาไปฝังหลุมหน่อยแล้วกันนะ เอาละแยกย้ายได้ พาลงซายะแล้วก็พาลงซายะแล้วก็อาจารย์ออก้า เกือบเรียกว่าพาลงออก้าแล้ว ขอโทษทีนะ
อืม โอ้โห
ถูกตกต่ำถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยกลาย
ใช่
ทำไมผมต้องอยู่กับอาจารย์ออก้าด้วย
เป็นแบบ
ไม่ไงก็ผมว่าจะให้อาจารย์ออก้าไปชุบไง พาลงซายะมือนาค
นายเต้โอ้ย
อ๋องั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันติดธุระด่วน
ได้ได้ได้
ไม่อยากยกหมอหรอก
เอาละงั้นก็ what the fuck
ฮะ
what
ฮะ
what
ไม่ได้ พูดใหม่ออกไป ต่อ
ฮะ
ผมจำได้โปรไฟล์
ใหม่
พูดมันออกไปก็จะฟัก
ก็ได้
ไม่รู้ ช่างมันเถอะ งั้นก็แยกย้ายกันไปเรียนได้นะจ๊ะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยถ้าใครอยากที่จะเปิดร้านก็เปิดได้นะ ถ้ามีกระจิตกระใจกันเปิดอะ
นี่ออกไปก่อนได้ไหมพอดีธุระน่ะ
เปิดหน้าคนที่
จะว่าจะไปได้นะ
ไปกันได้แล้วไป
พวกพี่สองตัวมาทำ
ร้านเฟอร์นิเจอร์เปิดนะฮะไปอุดหนุนกันได้
โอ้ นักเรียนเต้อย่าเพิ่งอาละวาดแล้วกันนะ
อ๋อโอเคครับ
ไม่ใช่มึง
ระวังตัว
ไอ้ เหี้ยโจ๊ก
นี่
เอาละได้เวลาที่ฉันจะต้องจริงจังแล้วสินะ หลังจากนี้นักเรียนเต้จะเป็นยังไง <laughs> น่าสนุกจังเลย นางจะฆ่าฉันได้หรือเปล่านะ หรือว่า นางจะตายก่อนเวลา แต่ถ้าฉันโดนฆ่ามันจะเป็นยังไงนะ อยากสัมผัสถึงความตายจังเลย <sighs> แต่เอาจริงๆ ฉันก็ว่าแล้วนะว่าทำไม นักเรียนคนนั้นน่ะถึงได้คุ้นๆ มีสัมผัสที่คุ้น แล้วก็มีกลิ่นนาฬิกา นาฬิกาที่ ฉันหามา นานแสนนาน จนโดนเจ้าบ้านด่า จนฉันน่าจะรำคาญพวกมัน แต่เอาจริงนะ อาจารย์เมเบลก็น่าสนอยู่เหมือนกัน แต่อาจารย์ไทสัน วันนี้ เพิ่งกลับมาจากการสอนข้างนอก แล้วก็กลับมาในโรงเรียนของฉัน แต่เขาก็รู้แล้วนี่ว่านักเรียนไซเรนตายไปแล้ว ถ้าฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่เพื่อทำอะไรต่อ ฉันก็คงโง่แหละมั้ง เวลานี้ฉันจะมานั่งทำเอกสารได้ยังไง ฉันจะต้องส่งรายชื่อไปให้จักรพรรดิสิ นั่นสินะ ฉันต้องทำงานของตัวเองนี่นะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย มืดจริงๆ เอาละ รายชื่อคนที่ตายไปในสัปดาห์นี้ บันทึกไปว่า เลิฟลี่ คนสุดท้าย
เขาไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
โอ้ยว่าไงว่าไงคะสาวว่าไงมาแบบว่ามานั่งจับเข่าคุยกันดีไหมคะ
ไปไหนอ่ะ เราไปไหน
เนี่ยคือแบบหายไปไหนมาตั้งห่ลายปี
ใช่ค่ะแม
ลูกสาว
อ๋อ หนูโดนอาจารย์กาโม่ข่มขืนทารุณกรรมอยู่
อุ๊ย ตายแล้วแล้วทำไมหนูถึงไปยอมให้เขาล่ะลูกรู้ไหมอาจารย์กาโม่เขาโสโครกแค่ไหนอะ
อ๋อของเขาใหญ่นะแม่
โอ้ยวอนยากตรงนั้น เกิดอะไรขึ้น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 
จริงๆแม่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เขาอุตส่าห์เป็นแสนดีขนาดนั้น
โอ้ยถึงเขาจะเปย์หนูนะลูกแต่ว่าเขาเป็นคนที่โสโครกมากเลยนะเอาจริงๆคือแบบเขาไม่ได้อาบน้ำมาประมาณ3 สัปดาห์หนู
อ๋อ คือมัน3 เดือน
คือแม่พูดจริงๆนะลูกเชื่อแม่
เล่นกี่โมงอ่ะ เล่น
หนูก็ลืมเขามาแล้ว
นั่นแหละลืมเขาได้ก็ลืมไป
มิกกี้หาย มิกกี้
สู่คาสิโน
โอ้คาสิโนไปทางไหนวะ
แต่ว่าแต่ทำยังไงให้ลืมล่ะคะ
ไม่ไงคือหนูคิดว่าแบบว่าการใช้นาฬิกา
โรงเรียนนี้มันเป็นแบบ
ไงคะออก้า
โอ้ยอย่างนั้นเองเหรอ
จริงค่ะจริง
แต่ว่า ถ้าหนูเสียตัวหนูต้องได้ใช้นาฬิกา
จริงเหรอคะหนูแค่หนูเสียตัวหนูก็ต้องใช้นาฬิกาเหรอคะแต่มันก็คุ้มนะเอาจริงนาฬิกามันตั้งหลายล้านน่ะ
กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้
รู้สึกแปลกๆนะว่าไหม
จริงๆ แล้วเรียนที่ไหน
กูไปเข้าคาสิโนดีกว่ารับไม่ได้
ไม่รู้ค่ะหนูตามอาจารย์ออก้าไปเลยนะจ๊ะลูก
ไม่
ครูทำไมครู
ใครไม่มาระวังเองหายนะฮะ
ๆใช่ค่ะใครไม่มาเอ้ยอะไรอะไรกางเกงหายอะไร
ไม่มี
บิ๊กไปไหนมานี่มานี่บิ๊ก ยังมารยาทของคนนะ ตามมาตามมาบิ๊กตามมา ข้าคือผู้หลงทาง
ไอ้บอ
ว่าไง
กูรับประสาท กูรับไม่ไหวแล้วประสาทกูรับไม่ไหวแล้วยี่กูมันนั่งแดกลำในคาสิโนตัวเองแล้วรับไม่ได้
ได้ค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
น้อยเกิน
ได้
เล่นเนื้อเรื่องเสือกไม่เปิดใหม่ Amazing
แม่งเสือกลืมเปิดไมค์ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียมันกูเบอร์ขนาดไหนวะ
คือ คือหนูคะเอาจริงๆตอนนี้เราก็รออยู่นะคะลูก
อ๋อเหรอ
เอานะเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้ยังลืมเปิดลำคอเลยพูดไปตั้งเยอะ
จริง
เมื่อกี้กด
อ๋อ
อ๋อใช่อาจารย์ออก้าค่ะ
ว่าไงคะ
คือจะฝากว่าเอาเอกสารเนี่ยนะคะไปวางไว้ที่ อาคารของอาจารย์ออก้าแล้วไปทำให้ด้วยนะคะอีสัตว์
โอ้ย ขอมันนี่ก็อีสานเต็มเลยนะ